สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับซีรีส์ของประกันภัยรถยนต์กันอีกครั้งนะครับ ทุกคนก็เป็นผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ว่ามันก็หนักหนาเหลือเกินกับโควิด โควิดก็ระบาด ป้องกันตัวก็ยังต้องป้องกันตัวอยู่ ขับรถไปทำงานก็ เราก็รู้สึกว่าท้อแท้เหลือเกิน ช่วงนี้มีแต่โควิดโควิดโควิด สิ่งที่คุณทำได้บางทีคุณก็นึกในหัว หรือนึกในใจหรือบางทีจนทำให้คุณลืม ใบขับขี่มา หรือบางทีใบขับขี่หายหาไม่เจอหงุดหงิดหัวเสีย ผมก็เลยมาตอบคำถามคุณนะครับว่า ในกรณีที่คุณขับรถ แล้วใบขับขี่คุณหายหรือคุณไม่ได้เอามา ถามว่าประกันคุ้มครองไหม บางทีคุณอยากรู้ใช่ไหมครับ Easy Insure มีคำตอบครับ ครับ ในกรณีที่รถยนต์ที่คุณขับมาไม่ว่าคุณจะทำประกันภัยประเภท 1 2 พัท3พัทประเภท 2 หรือประเภท 3 ถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุเป็นฝ่ายผิดนะครับ หรือฝ่ายถูกก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคุณลืมเอาใบขับขี่มาหรือใบขับขี่สูญหาย ประกันคุ้มครองไหมคุ้มครองครับ ยังไงก็คุ้มครอง นะครับ แล้วมันคุ้มครองลักษณะไหน ก็คุ้มครองตามลักษณะกรมธรรม์ที่คุณซื้อไว้เลยนะครับ จะไม่คุ้มครองกรณีเดียว ถ้ากรณีที่คุณขับรถมาแล้วรถคุณมีประกัน แต่ประกันนั้น รถคุณมีประกันนะครับ รถคุณมีประกัน แต่คนขับ ไม่เคยมีใบขับขี่ อันนี้ไม่คุ้มครองแน่นอน เอ๊ะ ฉันทำประกันชั้นหนึ่งอะทำไมมันถึงไม่คุ้มครอง 2 พัท 3 พัทไม่คุ้มครอง ไม่คุ้มครองอะไรคุณอะไรผิดหรือเปล่า ใช่ครับ ไม่คุ้มครองแต่ไม่คุ้มครองรถเราเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ยังคุ้มครองอยู่ก็คือ คุ้มครองคู่กรณีและก็ทรัพย์สินของคู่กรณี หรือเรียกง่าย ๆว่า ประกันภัยยังสวมสิทธิ์แทนเราคุ้มครองอุบัติเหตุที่เกิดจากรถยนต์ ที่ทำให้ทรัพย์สินหรือบุคคลภายนอกเสียหาย อันนี้ยังคุ้มครองอยู่ คุ้มครองตามกรมธรรม์นะครับ ว่ากรมธรรม์ประเภทหนึ่งก็คุ้มครองตามวงเงิน 2 พัท 3 พัทก็คุ้มครองตามเหตุการณ์หรือตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นๆ แล้วอันดับแรกที่จะเข้าไปคุ้มครองก่อนเลยก็คือพรบมันจะสวมสิทธิ์แทนเราแล้วเข้าไปดูแลคนเจ็บที่เกิดอุบัติเหตุจาก อุบัติเหตุจากรถยนต์นะครับ ถ้ามีปัญหาปรึกษา Easy Insure ได้ครับ ดูแลด้วยใจประกันภัยง่ายนิดเดียวครับ 02-801-9000 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ